สองรายที่เป็นชาวบ้านผมไม่ค่อยกังวลหรอกครับ ผมกังวลในทุน ผมยกตัวอย่าง คดีหนึ่งที่ผมดำเนินคดีที่ เอ่อจังหวัดพังงาก็คือเกาะยาวท่านเคยได้ยินไหมครับ เกาะยาวจังหวัดพังงา เกาะยาวเนี่ย ถูกนายทุนชาวมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรูปตอนท้าย นายทุนนั้นชื่อนายตันเต็กไฮนะครับ หรือชื่อเรียกในการว่าวาเลนติโน เขาเป็นนายทุนมาเลเซีย แล้วเขาก็มาร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ที่ดินของคนไทยนะครับ ไปออกเอกสารสิทธิ์ทั้งเกาะเลย ออกเสร็จ คือจริงๆการออกเอกสารสิทธิ์เป็นเป็นขั้นตอนแรก จุดสำคัญที่สุดคือเขาต้องการนำเอกสารสิทธิ์นั้นมาเป็นเครื่องมือนะครับ ในการเอาเงินออกจากแบงก์ แบงก์ที่โดนก็คือ บี บี ซี นี่คือต้นเหตุหนึ่งที่ บี บี ซี ล้ม ถ้าถามว่าพวกนี้ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ดินสนับสนุนเขา รวมทั้งแบงก์เนี่ย เวลาท่านจะปล่อยกู้เนี่ย ท่านไม่เคยพาไปดูเลย ว่าที่ที่เขาจะจะไปยึดเนี่ย มันคือเขา ทุกวันนี้เนี่ย มันก็ไม่รู้จะทำไงกับที่แปลงนี้ดี เนื่องจากมันทำอะไรไม่ได้ มันอยู่ยอดเขานะครับ คือเวลาเขียนโครงการขึ้นมาก็เขียนแบบสวยหรู จะทำทุกอย่างการออกเอกสารสิทธิ์ แต่สุดท้ายได้เงินมาปุ๊บเขาก็หอบเงินเรา เงินของพวกเรา ผมใช้คำว่าพวกเรานะ แล้วก็หอบหนีไปเรียบร้อยแล้ว ทิ้ง ความเสียหายไว้ประมาณ สามพัน กว่าล้าน อันนี้เรื่องจริง ผมมองว่า ขอนแก่นเนี่ย ชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องการบุกรุกที่ดิน ถ้าในความความรู้สึกผมนะ ไม่เยอะ ไม่เหมือนกับที่ที่อยู่ ภูเก็ตใช่ไหมครับ สมุย เดิมเนี่ย ผมผมขออนุญาตถามนิดนึง ในห้องนี้เมื่อกี้ผมสัมภาษณ์คร่าวๆมีพี่ๆที่มาจากภาคประชาชน ใครมีที่เยอะที่สุดครับ รับรับมาเลย <laughs> ที่เยอะนี่แสดงว่าทำบุญมาดี <laughs> ใช่ไหมใช่พี่ครับ คนไหนเอ่ย เมื่อกี้ผมสัมภาษณ์ไว้บอกว่าเพื่อจะได้รู้ว่าเราที่เราถูกต้องไหม
ก็พอมีค่ะ
พอมีนะโอเค คือพอมีเนี่ยดีถ้าเรารู้จักเราก็รู้จักพอ ผมไม่เจอเคยไป ไปสัมมนาไปเจอในทุนบางคนบางท่านนะครับ จำไม่ได้ที่อยู่ตรงไหนบ้าง ไอ้จำไม่ได้ไม่เท่าไหร่ พาทนายไปไปชี้ที่ ชี้บอกจะซื้อทนายบอกท่านครับเนี่ยที่ท่านยังไม่รู้เลย นี่จำไม่ได้ อันนี้เรื่องจริง จำไม่ได้ว่าซื้อไว้เยอะมาก แล้วบางรายเนี่ย เปิด รับมรดกมา เป็นตั้งเลยโฉนด ไม่รู้จะทำไงดีเพราะมันดูแลไม่ไหว ก็นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งคือไม่รู้จะบริหารที่ยังไง แต่ถามว่ากฎหมายไทยกับกฎหมายต่างประเทศมันต่างกัน ผมไป ผมไปอเมริกาไปอังกฤษคือที่ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเหมือนอย่างที่ท่าน ท่านรองท่านนำเสนอเกี่ยวกับออสเตรเลีย คือกฎหมายที่ดินของออสเตรเลียก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เยอรมันอีกอย่างหนึ่ง คือเหมือนแบบว่าจะให้ที่ที่อยู่คือท่านต้องดูแลได้จริง ถ้าท่านดูแต่ท่านพูดอย่างนี้แสดงว่าพอมีแล้วท่านดูแลถึงทั่วถึงไม่ค่อยมีปัญหาแต่ที่ดูแลไม่ทั่วถึง แต่คนอื่นแบบที่แค่ผืนเดียว นิดเดียวแต่ต่างกันเหมือนเหมือนทุกวันนี้ ที่ท่านท่านทราบใช่ไหมว่าท่านนายทุนเนี่ย มีที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนปกติคนธรรมดาก็มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ผมก็ จะมองว่ามันไม่เป็นธรรมแต่ ก็ได้แต่คิด คือเราก็พยายามที่จะปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินแต่ก็ไม่สำเร็จ แต่สิ่งสำคัญที่สุดท่านจะปรับปรุงยังไงท่านต้องเป็นหูเป็นตา ป้องกันไม่ให้ ใครเข้าไปบุกรุกที่ดินนะครับไม่งั้นหมดจริงๆ คือณตอนเนี้ย คือผมไปทำคดีที่สมุยเนี่ย <coughs> ปัญหาที่น่ากลัวที่สุดคือฝรั่ง ฝรั่งมันชอบมากยอดเขา ไม่รู้ว่ามันเห็นยอดเขาไม่ได้มันจะขึ้นไปยืนไปดูแล้วมันก็บอกเอ๊ะตรงนี้ออกเอกสารสิทธิ์ได้ไหม คนไทยก็ ไปอำนวยความสะดวกเขาก็ไปแนะนำเขา ที่ผมบอกคือยอดเขาออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้ใครพอทราบไหมว่า โตพอรู้ไหมว่าทำไงถึงจะออกเอกสารสิทธิ์บนยอดเขาได้ แล้วแล้วคิดว่าออกได้ไหม ออกได้ ถ้าท่านมีวิธีการ เขาเรียกว่าวิชามาร ท่านก็ต้องไปหาสคหนึ่งที่ไม่เคยถูกนำมาใช้ แล้วก็ให้มันบินขึ้นไปอยู่บนยอดเขา แล้วท่านก็ต้องสร้างทิศเหนือปลอมขึ้นมาทิศเหนือใต้กลางออก ให้มันไปสอดรับกับบนภูเขา นั่นแหละ ที่ดินเขาก็ต้องสนับสนุนด้วยถามว่าที่ดินรู้ไหมรู้ แต่ท่านเชื่อไหมว่า จากยอดเขาเนี่ยสมมุติว่ามีชาวบ้านเข้าไปอาจจะเข้าไปถาง ปกติ ไร่หนึ่งก็ประมาณแสนหนึ่งแต่เมื่อเวลามันออกเป็นโฉนดที่ดิน ที่ตรงนั้นสามสิบล้านครับ แล้วถามว่า คนอยากออกไหม มันก็ต้องอยากออก ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพผมที่พูดมาทั้งหมดนี่คือ เรื่องจริง แต่ไม่ใช่เรื่องจริงผ่านจอคือเรื่องจริงจากที่ไปประสบการณ์ตรง ผมเคย ไปพูดกับชาวบ้านดีๆคือผมบอกเลยว่าผมต้องการพยาน คือช่วยมาให้การกับผมหน่อยบางอย่างเนี่ย คือผมต้องการพยานที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เคยมีการทำประโยชน์มาเลย ผมก็เข้าไปสอบพยาน เขาก็เดินหนีกันหมดเลยคือเหมือนแบบว่า ลักษณะว่าไม่ใช่เรื่องของเขา จนบอกผมประกาศบอกผมไม่ใช่คนสมุยผมยังรักแผ่นดินสมุยมากกว่าพวกคุณอีกเท่านั้นแหละ รู้สึกสำนึกขึ้นมา คดีก็เลย คลี่คลายได้ ตอนนี้คือ ไอ้ที่แปลงนั้นที่บนยอดเขาแปลงนั้นกลายเป็นคดีที่ชาวต่างชาติเนี่ยมาฟอกเงิน เห็นไหมครับ มันเกิดจากอะไรทั้งสิ้นเกิดจากที่ดินที่มีการบุกรุกถามว่าถ้าเป็นที่ที่ ที่พื้นราบเนี่ยถ้าออกเอกสารสิทธิ์มีโฉนดอะไรผมไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจเต็มที่ก็คือ มันก็คือการ เข้ามาอยู่ตามปกติแต่ปัญหา ที่ส่วนใหญ่ที่เกิดจากการออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบเนี่ยมันคือที่ที่เราเข้าไปบุกรุกที่สงวนห่วงห้ามของรัฐทั้งสิ้น ซึ่งในขอนแก่นเนี่ยอย่างอย่างผมลงเครื่องขอนแก่นผมก็ไม่เห็นนะยอดเขามีมีบ้านจัดสรรนั้นมันมันสบายตาดีใช่ไหมครับเต็มที่ผมเดาว่าส่วนใหญ่การกระทำผิดน่าจะเป็นเรื่องการเข้าไปในเขตป่าสงวน รู้หรือไม่รู้ อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้ารู้ นะครับแล้วมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรืออะไรเข้าไปเตือนเนี่ย ก็ช่วยช่วยกันช่วยช่วยช่วยกันให้ให้เขาออกมาจากเขตนั้นซะเพราะเมื่อไหร่ที่เข้าไปได้คนเดียว ก็ต้องพาคนอื่นเข้าไปได้อีก ไม่ทราบว่าเออสารวัตรน้องโต๊ะโต๊ะสี่มาจากที่ไหนครับ
ผมมาจากโคกโพชัยครับผมโคกโพชัยครับ
แล้วมี มีป่ากี่ป่า
มันมี
น้องนั่งได้ครับนั่งนั่งนั่ง
ครับได้ได้ มันมีภูเขาอยู่ครับแต่ว่าไม่มั่นใจมันมี เส้นเขาที่แบ่งระหว่างขอนแก่นกับชัยภูมิครับ
เห็นไหม คือ คืออย่างที่ผมบอกอะ ตอนเนี้ย การบ้านของท่านคือ ท่านไม่รู้ ว่าในขอนแก่น มีเขตสงวนห่วงห้ามของรัฐ เท่าไหร่แม้แต่สคหนึ่งท่านบอกเมื่อกี้ผมบอกสคหนึ่ง สคหนึ่งคืออะไร ผมผมอยากจะ ใครทราบบ้างจริงผมถามจริงใครใครทราบว่าสคหนึ่งคืออะไรครับพอ พอมีความรู้ไหมครับ คุณคุณพี่
ที่ที่จับจอง ที่ตั้งแต่ สมัยยังไม่มีโฉนด
อ่าอ่าเอาเอาลองอธิบายตามความเข้าใจ
ค่ะ
ที่จับจองที่ตั้งแต่สมัยยังไม่มีโฉนดเป็นที่อะไรครับ
เป็นเป็นที่ที่ประชาชนไปแจ้งรัฐว่าเป็น ตอนนี้เป็นที่
ท่านเคยเห็นหน้าตาสคหนึ่งไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเลย ท่านรู้ไหมว่า ท่านอยู่บนที่ดินเนี่ยท่านเดินอยู่บนที่ดินทั้งหมดเนี่ย เดิม ส่วนใหญ่ที่ดินนั้น มันมีการออกสคหนึ่ง ทุกที่ แต่มันออกสมัยปีไหนครับ
สองสี่เก้าแปด
สองสี่เก้าเจ็ด แล้วทำไมมันไปออกสองสี่เก้าเจ็ดครับสคหนึ่ง นี่คือจุดเปลี่ยนของประมวลกฎหมายที่ดิน ประมวลกฎหมายที่ดินถูกบัญญัติไว้ในปีวันที่หนึ่งธันวาคมสองสี่เก้าเจ็ด เพราะอะไรฮะ เพราะรัฐต้องการให้ประชาชน ได้เข้าไปครอบครองที่ดิน และทำประโยชน์อย่างถูกต้อง ก็เลยตราประมวลกฎหมายนี้มานะครับ แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่ง ธันวาคมสองสี่เก้าเจ็ด นับไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ ให้ประชาชนที่ครอบครองทำประโยชน์ในที่บริเวณไหนก็แล้วแต่นะครับ เข้าไปแจ้งการครอบครอง ท่านแจ้งการครอบครอง ท่านจะได้สคหนึ่ง นี่คือสคหนึ่งจำไว้นะครับว่าสคหนึ่งนี่สำคัญมาก ถ้าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับสคหนึ่งนี่ ยิ่งกว่าทองอีกนะครับ เพราะที่ดินมันแพงกว่าทอง แล้วยิ่งถ้าเป็นที่ที่สงวนห่วงห้าม